ชั้นล่างบุ๋มก็นึกไม่ออกนะคะว่าจะตกแต่งยังไงก็เลยตกแต่งออกมาแบบเป็นสไตล์มั่วๆแบบนี้เลย ต้นไม้ตกแต่งน่ารักนะคะ แล้วก็มีกระถางดอกไม้นิดนึง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วกับรายการสร้างไปเรื่อยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะทำการสร้างบ้านสำหรับเอาชีวิตรอดสำหรับอยู่สองคนนั่นเองนะคะ โดยที่อันนี้บุ๋มก็จะแบบสอนแบบคร่าวๆนะคะทุกคนเพราะว่าบุ๋มเองก็จำไม่ค่อยได้ เพิ่งแบบฝึกสร้างไปหนึ่งหลังเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า โดยเริ่มต้นนะคะเราก็จะใช้เป็นบล็อกไม้สปรูซนะคะวางขึ้นไปสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นเราก็วางต่อไปอีกหกบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะประมาณนี้ก่อน โอเคไว้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เป็นไม้เบรชนะคะ วางขึ้นไปตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปิด อ่ะ แบบนี้นะคะจะเป็นทางเข้า แล้วก็วางตรงนี้มาในลักษณะนี้นะคะ นี่เลย จากนั้นตรงนี้เราก็จะเว้นแบบสองบล็อกนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนบุ๋มจะทำอะไรผิดพลาดนิดนึง ตรงนี้มันต้องเว้นสอง ให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วตรงนี้ค่อยลง อ่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เว้นหนึ่งนะคะ ก็คือวางให้มันเป็นกรอบหนึ่งบล็อกนะคะ นี่ แบบนี้ โอเค จากนั้นก็วางปิดมาแบบนี้ ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ค่อยๆดูกันไปนะ <laughs> อาจจะดูงงๆนิดนึง จากนั้นนะคะเราก็ใช้ไม้เบรชวางตรงนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สูงประมาณห้าบล็อก แล้วก็เว้นสองบล็อก แล้วก็วาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะวางบันไดขึ้นไป หนึ่ง สอง เอ่อ ตรงนี้ก็ปิดขึ้นมานิดนึงก็ได้ สาม แล้วก็สุดท้าย สี่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วางเป็นไม้ตรงนี้ด้วย แบบอย่างนี้นะคะ ชึบ แล้วก็มุมนี้ อืม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็วางเชื่อมกัน จากนั้นนะคะ เราก็วางตรงนี้เสริมขึ้นไปอีกสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วางตรงนี้ต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ มันต้องลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็วางเชื่อมกันค่ะ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็วางเชื่อมกัน เชื่อมกัน โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้บุ๋มก็จะวางเป็นไม้สปรูซตรงนี้ค่ะ ปึ๊บขึ้นมา แล้วก็วางไปเชื่อมกันกับตรงนี้ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ต่อไปตรงนี้ก็แล้วแต่เรานะคะว่าจะทำยังไง บุ๋มเองก็จะขอให้มันเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง โอเค ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำหลังคากันนะ โดยก็จะเริ่มจากวางตรงนี้ยาวๆมาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยบันไดไม้สปรูซนี่ยาวๆมาเหมือนกัน จากนั้นก็บันไดกับหัว บันได บันไดกับหัว มันจะสูงประมาณสี่บล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค เอ่อ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ห หนึ่ง อันนี้คือสองแล้วนะสี่อ่ะประมาณนี้แล้วก็บันไดกับหัวจากนั้นก็วางแบบนี้นะคะเฉียงๆมาแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันชึบชึบชึบแล้วก็เลี้ยวให้มันแบบเข้าหากันนิดนึงนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้จากนั้นที่เหลือนะคะเราก็สามารถวางไปเชื่อมกันได้เลยก็แล้วแต่เทคนิคนะคะว่าจะวางกันยังไงอาจจะวางบล็อกข้างในก่อนก็ได้แต่ว่าบุ๋มว่าค่อยๆวางแบบนี้ไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาทุบทีหลังจากนั้นเราก็ปิดด้านบนไปได้เลยค่ะก็ใช้ไม้สปรูซปิดไปได้เลยใครอยากวางเป็นสแลบก็สามารถวางได้นะคะก็จะเป็นการประหยัดไปอีกทางนึงพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะวางตรงนี้ข้างบนให้มันดูแบบว่าเหมือนมันเชื่อมกันอะไรอย่างนี้เออเลยเลยมานิดนึงแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงกลาง นี่หรือว่าวางแบบนี้ดีกว่า <laughs> นี่ให้มันติดติดกันไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเหลืออีกฝั่งนี้นี่นะโอเคเสร็จไปฝั่งนึงเดี๋ยวปูพื้นให้เรียบร้อยก่อน ปูพื้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาวางกั้นระเบียงบ้านกับข้างในกันนิดนึงก็คือเราก็จะวางตรงนี้ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เลี้ยว ปึ๊บอ่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้วางขึ้นมาตรงนี้ปิดไป ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็บันไดกับหัวส่วนตรงนี้ก็ใส่กระจกไปเลยนะคะใส่เป็นกระจกแผ่นก็ได้หรือว่ากระจกบล็อกก็ได้แต่บุ๋มคิดว่ากระจกแผ่นน่าจะดูแบบมีมิติมากกว่าแต่ในอีกมุมนึงกระจกบล็อกมันก็ดูเต็มที่กว่านะขอลองวางกระจกบล็อกด้วยละกันกระจกบล็อกก็ได้วางกระจกมาเต็มๆเลยค่ะนี่เรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เลยอ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็นด้านหลังนะคะอ่าตรงนี้บุ๋มก็จะ วางตรงนี้ขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันเหมือนเลขสี่ <laughs> จริงๆไม่ต้องวางก็ได้แต่ว่าเราจะวางแบบไม้ด้านในอีกทีนึงมันก็เลยแบบอยากให้มันดูมีความแบบว่าความลึกความตื้นอะไรอย่างนี้นะคะปึ๊บอ่าประมาณนี้เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันว่าเป็นยังไงนี่แต่ว่ามันแบบเฉียงนิดนึงก็ได้นะเป็นแบบนี้นะคะโอเคฝั่งนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะอืมประมาณนี้แหละต่อไปก็ปูพื้นตรงนี้ให้เรียบร้อยเออใส่เป็นไม้สปรูซแล้วกันจะได้เหมือนกันโอเค ต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มทำหลังนี้กันก็คือเป็นหลังติดกันนั่นเองนะแล้วก็เริ่มจากวางเป็นไม้สปรูซนะคะตรงนี้สูงขึ้นไปสี่บล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เลี้ยวนะคะไปอีกห้าบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากนั้นก็เลี้ยวอีกหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะประมาณนี้ก่อน โอเคสมมุติว่าประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ใช้บล็อกไม้เบรชนะคะวางตรงนี้หนึ่ง สอง สามปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เชื่อมกันตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าออกของบ้านหลังนี้นะคะจากนั้นก็วางเลี้ยวมาชึบถึงตรงนี้ปึ๊บอือฮึก็จะเป็นแบบนี้นะคะได้ไหม <laughs> มันรู้สึกแปลกๆไหมเอาไว้เป็นว่าเว้นล่างๆไปแล้วกันนะคะนี่แล้วก็ใส่แบบนี้ไปแล้วก็ใส่กระจกทีหลัง นี่มันก็จะได้ดูแบบ ดูเต็มที่มากขึ้นโอเคต่อไปตรงนี้ขอปูพื้นมานิดนึงจะได้แบบว่าพอกะถูกพอดีบุ๋มก็ไม่ได้จำมาว่ามันอยู่บล็อกที่เท่าไหร่แต่รู้แค่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเลยออกมานิดนึงนะคะคือตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เว้นมาหนึ่ง สอง สามบล็อกที่สี่ก็วางหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็วางเชื่อมกันค่ะ ให้ได้แบบนี้แล้วก็วางเป็นกระจกซึ่งอันนี้บุ๋มขอวางเป็นกระจกสีเข้มๆหน่อยนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าเผื่อทำเป็นห้องนอนอะไรอย่างนี้นะ นี่แล้วก็จะวางกระจกขึ้นมาแบบนี้อ่าเป็นกระจกสีดำค่ะแล้วก็ตรงนี้วางเป็นบล็อกไม้สปรูซนะคะวางขึ้นมา โอเคประมาณนี้ก่อนนะ <laughs> มันจะงงๆหน่อยต่อไปก็วางตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็วางยาว มาจนถึงด้านหลังเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็วางขึ้นมาเอ่อประมาณนี้นะคะลักษณะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องวางสูงๆขึ้นมานิดนึงเฮ้ยประมาณนี้พอไหม เอาไว้ประมาณนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวกะไม่ถูกก็ตรงนี้อาจจะมีแบบอะไรนิดนึงเป็นลูกเล่นไปนะคะต่อไปนะคะก็เอาบล็อกไม้ birch เนี่ยวางตรงนี้ไป ก็วางแบบนี้ ปึ๊บ อือฮึส่วนตรงนี้ก็ปิดไปเลยก็ได้นะคะนี่ปิดมาเลย อุ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> โอเคก่อนนะโอเค ข้างบนก็ปิดไปทั้งหมดอืมต่อไปก็ใช้บล็อกไม้ birch นะคะทำตรงนี้อีกปึ๊บวางตรงนี้มาเอบุ๋มว่าตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะแบบนี้เลยได้ไหม <laughs> มันจะเลยเลยออกมานิดนึงแต่มันจะไม่แบบเบียดเบียนพื้นที่ข้างในตรงนี้ก็วางแบบนี้ อืมประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วก็ปิดข้างบนโอเค ต่อไปก็ใช้เป็น slab นะคะเราจะวางเริ่มจากตรงนี้ค่ะเป็นชั้นข้างใน แล้วก็ชั้นบนปึ๊บอ่ะแบบนี้วางยาวๆมาเลย ปึ๊บมาจนถึงตรงนี้มันก็จะแบบถึงพอดีนะคะเดี๋ยวที่เหลือแล้วก็ปิดไปเลยด้วย slab ชึบปิดมาเลยนี่เรียบร้อยนะคะหลังคาข้างบนก็จะเสร็จแล้วแต่ว่าเราน่าจะเสริมนี่อีกนิดนึงนะก็คือวางมาแบบนี้เลยคืออยากให้มันมีความเท่ากันนะคะทุกคนนี่เวลาเรามองเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ balance แล้วโอเคแล้วก็ใส่กระจกแผ่นนิดนึงเพื่อเป็นการกันตกแล้วก็เลี้ยวปึ๊บอ่ะประมาณนี้ต่อไปก็ฝั่งนี้นะคะก็วางแบบนี้มา เอ่อถึงตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็ปิดอีกต่างหากเดี๋ยวก่อนโอเคประมาณนี้นี่เสร็จแล้วค่ะตัวบ้านของเราเดี๋ยวตามใส่กระจกให้หมดก็น่าจะโอเคแล้วใส่กระจกใส่กระจกอุ้ย <laughs> มันหันผิดด้านก็มีนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่กระจกอันนี้ก็ทำเป็นบ้านที่แบบนอนได้สองคนได้เลยนะคะเอ่อส่วนตรงนี้ ใส่เป็นไม้อะไรดีไม้สปรูซแล้วกันนะมันจะได้ตัดกันเนาะฝั่งนี้ก็เหมือนกันแล้วก็บันไดกับหัวส่วนตรงกลางตรงนี้ก็น่าจะปล่อยไว้นะคะนี่ก็น่าจะพอแล้วมั้งเดี๋ยวต่อไปบุ๋มขอตกแต่งเสริมนิดนึงนะคะแล้วก็จะใช้เป็นบล็อกหญ้าวางตรงนี้ไปแล้วก็ตามด้วยแถบดอกไม้สปรูซแล้วก็ใช้เป็นนี่ค่ะสิ่งนี้มาวางสองต้นแล้วเราก็สามารถวางเป็นแบบ โคมไฟนี่ค่ะ lantern ปึ๊บนี่มันก็จะดูน่ารักขึ้นมาอีกแบบเลยนะแบบนี้นะคะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นด้านในมามาทำการปูพื้นกันเลยดีกว่าใช้เป็นไม้ขาวนะคะหรือใครจะใช้เป็นพวกไม้ไม้โอ๊กก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะแล้วก็เดี๋ยว <laughs> ตรงนี้ต้องปิดไปนิดนึงเนาะมันรู้สึกแบบมันเกินไป ปึ๊บปึ๊บจะได้เสมอภาคทั้งสองข้าง นี่ก็ต้องปิด แล้วที่เหลือก็ทุบไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่กระจกแบบนี้แบบนี้ แล้วก็เหลือตรงนี้ก็ต้องใส่ โอ้โห ข้างล่างลืมใส่ไปเยอะเลย โอเค ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวปิดขึ้นมาเลยดีกว่า หรือไม่ก็เว้นแบบนี้ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็แบบใส่พวกกล่องต่างๆได้อีกนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่สามารถแบบเว้นไว้ใส่ของได้อีก เอ่อ น่าจะประมาณนี้ไหม ต่อไปนะคะ แล้วก็เอาประตูมาใส่ นี่เอาประตูมาใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ก็ถ้าหากใครแบบอยากแบ่งเขตบ้านก็ ก็แบ่งก็ได้นะ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ ถามว่าแบ่งตรงไหน มัน <laughs> มันแล้วแต่ความแบบอยากแบ่งเลย ส่วนตัวบุ๋มเองคิดว่าไม่แบ่งดีกว่า เพราะว่าถ้าแบ่งไปเนี่ยมันก็ต้องแบ่งตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ ฝั่งใดฝั่งนึงก็จะได้น้อยกว่า มันก็จะเกิดความลำเอียงขึ้น ดังนั้นไม่ต้องกั้นดีที่สุดนะคะ โอเค นี่แล้วก็จะได้บ้านออกมา ต่อไปเหลือประตูข้างบนนะคะ ใส่มาให้เรียบร้อย อันนี้เปลี่ยนเป็นประตูแบบอื่นก็ได้นะ อันนี้บุ๋มก็จะใส่แค่แบบว่าที่ถือนี่แหละง่ายดี เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ที่แบบอยู่ได้สองคน ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภาพหลังจากที่เราตกแต่งเสร็จกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตกแต่งเดี๋ยวพาเข้าไปดูกันเลยดีกว่า โดยเริ่มจากชั้นล่างกันก่อนนะคะ นี่เลย ชั้นล่างบุ๋มก็นึกไม่ออกนะคะว่าจะตกแต่งยังไงก็เลยตกแต่งออกมาแบบเป็นสไตล์มั่วๆแบบนี้เลย เน้นแบบว่าใช้งานเก็บของเยอะๆนะคะ แล้วก็มีที่สำหรับทำทุกอย่างครับ ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้างนอก ดูข้างนอกกันนิดนึง ก็จะมีใช้แบบว่าต้นไม้ตกแต่งน่ารักนะคะ แล้วก็มีกระถางดอกไม้นิดนึง ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่นี้ ต่อไปก็เป็นข้างบน มา มาเริ่มกันเลย ก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็มีแบบว่าโต๊ะคอมเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกกระถางดอกไม้ ต่อไปก็เป็นห้องนอนเลย อ่ะ มีประมาณนี้ค่ะ โอเค ต่อไปอีกห้องนอนนึงนะคะ ก็จะดูแบบกว้างกว่า เพราะว่าเราไม่ได้กั้นห้องอะไรเยอะแยะนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่เยอะกว่านั่นเองนะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้แหละสำหรับการสร้างบ้านเอาชีวิตรอดสำหรับสองคน แต่หากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ถ้าหากใครชอบ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย